มาถึงแล้วนะคะไหตี่เหลา วันนี้เราจะมาทานนี่มี เรามามีเสี่ยงเซียมซีน้ำซุปฟรีด้วย จับเลยนะ พนักงานคะเราจับเลยนะ อันนี้แล้วกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอเลยครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าถึงแล้ว
ใกล้ตัวเดิมเลยผมจำได้อยู่
อ่าจำได้ด้วย
ขอบคุณครับ
คุณเหลือท่านที่
ตุ๊กตาได้ไหม
ลูกค้ามีโอกาสพิเศษอะไร
เอาไม่ค่ะไม่มีอะไร น่ารักจัง
น้องมังกร
อันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาต น้ำมะนาวของท่านไหนคะ ขอบคุณค่ะ เปรี้ยวไหม ลองชิม น้ำมะนาวของเขานะคะ อ้า
สดชื่น
มันยืนอยู่บนเนินเขา อันนี้เป็นเครื่องเคียงใช่ไหม อืม เยอะแยะมากมาย น้ำมันงา นี่ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะอันนี้น้ำมันงาอันนี้ซอสงาครับ
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะดิฉันคนเดียวนะคะ
อ่ะลองชิม
มาแล้วนะคะอาหารที่เราสั่ง กัน มาแล้ว
โอเค
บายบายกันเลย
เพื่อน เพราะว่าน้องเขาเล่นเอา อะไรมาอะไรนะเขาเรียกว่าศิลปะ หัว นะคะน้องเขาทำมาให้เป็นพิเศษ อืม นี่คือความใส่ใจนะคะของน้องเขาน่ารักมากน้องอ้อน กลับแล้วกลับแล้วพระรามเก้ากลับกันนะคะ กลับแล้วนะวันนี้ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายหนุกหนานและอร่อยมาก